<laughs> ดำเต็มเลย <laughs> ดำเต็มเลย ยอดเลยนะครับ เด็ดถือว่าเด็ด โอ้โห กัดเยอะเยอะเชียว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วอุ้ยหนวดเดียวหนวดเดียวกลัวหลุด ไซส์ใช้ได้ครับไซส์ใหญ่เลยครับ อย่าพ่นนะเว้ย อย่าพ่นนะเว้ย อุ้ย ว่าแล้ว ชิบหาย <laughs> ดำมาเลย <laughs> สองหนวดนะครับสองหนวด โอเคครับนี่ครับผลงานวันนี้ครับ